บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองสาม ไอ ครับ โน้ตคู่ ปี ศูนย์หนึ่ง สีสันรอบคันสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยครับ แม็กเดิมโรงงานเลยครับ ทรงหล่อๆเดิมๆ สีรอบตัวเงาๆเลยครับ ภาษี หกหก นะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ ภายในเบาะหนังสีดำนะครับ สวยๆเลย คอนโซลลายไม้ไม่มีแตกหัก เกียร์ออโต้ แอร์อัตโนมัติ พวงมาลัยมัลติ ประมาณนี้เลยครับ แอร์หลังมีนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับคันนี้ ช่วงล่างดีครับ ขับขี่ดีมากครับ ทรงเดิมๆนะครับ หล่อๆ ประมาณนี้เลย รอบตัวเงาๆฉ่ำๆเลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตาเครื่องให้ชมครับ รถใช้สองระบบนะครับ เบนซินบวกแก๊ส เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลยครับ